สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรครับ
ผมเอาโกโก้หนึ่งแก้วครับพี่
ครับรอสักครู่นะครับ
ครับผม
ได้แล้วครับคุณลูกค้า
ขอบคุณครับพี่
กลับมาแล้วเหรอพี่
ขอน้ำสักขวดดิ
เอาน้ำมาให้
เป็นอะไร
เป็นไรงั้นเหรอ ทุกครั้งที่พี่กลับมาบ้านแม่เมาก็กลับดึกทุกวัน หนูทำงานบ้านหนูก็เหนื่อยเป็นนะ
คนมันเยอะ เดี๋ยวจะซีได้ไหมพี่อยากพักผ่อน
พี่นั่นแหละอย่ามาหาข้ออ้าง ก็แค่เฝ้าร้านจะเหนื่อยแค่ไหนกันเชียว ตอนนี้หนูเริ่มสงสัยแล้วว่าที่หนูแต่งงานกับพี่หนูคิดถูกหรือคิดผิด
โอเคพี่ผิดเองพี่ขอโทษ
งั้นเอางี้ พรุ่งนี้เรามาสลับหน้าที่กันดูว่างานใครมันจะหนักกว่ากัน
ได้ถ้าหนูคิดว่างานพี่มันง่ายก็ลองทำดู
ตกลงตามนี้พรุ่งนี้หนูจะไปเปิดร้านแทนพี่เอง
จะไปทำงานแล้วเหรอกินอะไรหน่อยไหม
ไม่อะ ฝากล้างห้องน้ำหน่อยนะห้องน้ำมันเหม็นแล้ว
ขอตัวไปก่อนเด้อค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะเจ๊วันนี้เฮียไม่มาทำงานเหรอคะ
เฮียไม่สบายให้เจ๊มาเฝ้าร้านเฮียมีอะไรหรือเปล่า
อืมพอดีมีของมาลงค่ะเจ๊ช่วยเซ็น
ใครมีหน้าที่มาลงของก็มาลงของได้เลยนะ
อืมที่จริงทางร้านเราไม่มีตำแหน่งนี้นะคะ
เอาแล้วหน้าที่นี้ใครเป็นคนทำ
ปกติเฮียเขาก็ทำงานเองทั้งหมดเลยนะคะ
งั้นก็ไปทำงานได้
ค่ะ
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมพี่รู้ว่าหนูต้องไม่ไหวแน่ๆเลย
พี่หนูขอโทษที่เมื่อวานหนูพูดไม่ดีกับพี่ไปในวันนั้น
แต่ไม่เป็นไรเพื่อหนูที่รักพี่จะทำให้พี่
กับฉันในยามราตรีก็พอ
ขอบคุณนะ
เราจะบอกรักกันในทุกๆคืนผ่านบทเพลง ที่ร้อยเรียงออกมาจากใจของเรา แค่เต้นรำกับฉันในยามราตรีก็พอ